สวัสดีค่ะ ลันลากันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องของเราดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มค่ะ วันนี้หนูดีเจต้นน้ำเชิญยิ้มนะคะ อยู่ที่โรงละครอักษรา King Power นะคะคุณผู้ชมคะวันนี้พาคุณผู้ชมมาชมภาพบรรยากาศนะคะ งานประกาศรางวัลของคนลูกทุ่ง แห่งปีคมชัดลึกอวอร์ด 2566 นั่นเองนะคะ บรรยากาศของงานในวันนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง ตามมาชมกันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ เย้
สวัสดีครับ
เป็นบรรยากาศในงานคมชัดลึกอวอร์ดนะคะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยไปพิมพ์เลย ใช่ นี่ ใครไม่เห็นนะสแกนได้เลยฮะสแกน QR code
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
โอ้
โอ้โห
เสียงกรี๊ดอยากเหนียวอยู่แน่นกว่าเดิมด้วย
เสียงกรี๊ดเบาจังเลยฮะขอเสียงกรี๊ดอีกทีแล้ว
ค่ะ
โอ้ชื่นใจชื่นใจท่านนี้คุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีฮะ
ใช่ค่ะ
ใครครับน้องแพรว
ค่ะขอยินดีต้อนรับ ก่อนอื่นเดี๋ยวทักทายบรรดาแฟนคลับทุกท่านทั้งตรงนี้แล้วก็ทางบ้านด้วยค่ะ
เอาขอเสียงให้พี่โอ่งหน่อยครับ ครับพี่โอ่งฝากสักนิดนึงว่า ลูกทุ่งของเราเนี่ยอยากให้อนุรักษ์และคงคุณค่าแบบนี้ต่อไป
จริงๆคำว่าวัฒนธรรมของเราเนี่ยก็คือความเป็นลูกทุ่งนะคะต้องบอกว่า เราจำไว้เสมอว่าลูกทุ่งเราจะไม่มีวันตายถ้าตราบใดพวกเรายังอนุรักษ์กันไว้อยู่ค่ะ
ครับผมขอบพระคุณพี่โอ่งครับ สวยมากดูเป็นไงน้องแพรดูพี่โอ่งดูแลตัวเองดีมากหุ่นสวยเช้งเลย
ค่ะ ค่ะ การเวลาทำอะไรไม่ได้จริงๆอย่างที่กล่าวไปเนาะค่ะตอนนี้ระดับตัวแม่แห่งวงการมาแล้ว
ไปกันต่อครับ
ค่ะไม่ธรรมดาค่ะขอยินดีต้อนรับพี่จ่อยโรบินค่ะ
ก็ยังคงหล่อเหมือนเดิมเลยนะครับ
ค่ะเรามาพูดคุยกับพี่จ่อยสักนิดนึงดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่จ่อยรบกวนอยู่ตรงกลางนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ฟังเลย
ค่ะก่อนอื่นเดี๋ยวทักทายแฟนคลับทั้งตรงนี้แล้วก็ทางบ้านหน่อยค่ะ
สวัสดีด้วยเนาะสวัสดีด้วยโอ้โหแฟนคลับไม่ตาก็หลายท่านเลยน่ารัก่มากเลยเนาะ
ใช เป็นยังไงบ้างการกลับมาครั้งนี้บนเวทีคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดค่ะ
ก็มาทุกปีเนาะปีที่แล้วเราก็เจอที่สยามสแควร์
ใช่
เนาะไม่ว่าจะเป็นทุกๆรอยยิ้มทุกๆดวงใจเนาะน่ารักมากแล้วก็ได้เจอกับน้อง พี่ๆเขาหล่อเรารู้สึกว่าอบอุ่นแล้วก็เป็นอะไรที่เวลาแบบนี้มันไม่ค่อยมีดีใจครับ
ที่ศิลปินท่านต่อไปครับท่านนี้เลยครับคุณอาสัญญาพรนารายณ์
ค่ะ
นี่โอ้โหนี่ก็เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่หลายๆท่านยังคงคิดถึงฮะ
ค่ะ โอเคค่ะ
นี่ เห็นหน้าค่าตากันอยู่บ่อย
ขอขอบคุณอาสัญญามากค่ะที่มาร่วมงานในครั้งนี้เนาะ
ครับผม
มาที่ท่านหนึ่งกันเลยค่ะ
ท่านต่อไปครับเป็นศิลปินหนุ่ม
ใช่ค่ะฝากค่ะศิลปินหนุ่มคนนี้ค่ะรุ่นใหม่ไฟแรงทั้งวงการลูกทุ่งและวงการธุรกิจค่ะอาร์ตอัศนัยค่ะ
นี่ขอบคุณครับ นี่ เชิญนะครับต่อเลยต่อเลยครับ โอ้โหคนนี้ก็มากความสามารถ
ใช่ค่ะ มาตามต่อกันเลยดีกว่าค่ะ
ท่านต่อไปครับ
ยินดีต้อนรับพี่เบียร์สุปรีดาค่ะ
โก้ครับ
ค่ะส่งธีมแห่งไหทองคำจูเนียร์ค่ะ
โอ้โหสวยมาก
สวยมากสวยฉ่ำมากค่ะธีมส่งธีมมาก
น่ารักสดใส
ค่ะ
เชิญได้เลยครับ
เชิญเลยค่ะ
เป็นไงเห็นน้องๆแล้วเราก็ดูแบบมีอายุไปเลยฮะ
รู้สึกแบบโอ้โห รู้สึกอยากไปหาหมอทันทีค่ะมากันที่ท่านหนึ่งค่ะ
เอาขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
ขอเสียงหน่อยค่ะ
สวยงามมาก
สวยงามตามธีมค่ะ
นี่สวยขนาดนี้ สวยขนาดนี้ชื่ออะไรจ๊ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยแนะนำตัวแล้วก็สวัสดีแฟนๆคลับทางบ้านหน่อยค่ะ
ฮัลโหล
นี่ฮัลโหล
เอ้ยหล่อดีมากคุณพี่ค่ะ
นุชนันท์วันวิราไหทองคำเจ้าของเพลงเบิร์ดแก้ว
ผลงานของพี่ชนันด้วยครับสวัสดีครับเชิญครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ตามมาติดๆกับพี่สอนสิงห์ชัย
ใช่ค่ะ เมื่อกี้ระดับรุ่นน้องแห่งวงการไหทองคำไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สอนครับโอ้โหหล่อเฟี้ยวฟ้าวเหมือนเดิมเลย
ค่ะเดี๋ยวรบกวนขยับตรงนี้นิดนึงค่ะพี่สอนก่อนอื่นเลยค่ะเดี๋ยวแนะนำตัวกับทางแฟนคลับตรงนี้แล้วก็ทางบ้านค่ะ
ครับผมทุกการสวัสดี แฟนคลับทุกท่านนะครับกับสวัสดีพี่น้องแฟนๆที่ชมอยู่ทางบ้านครับผมสอนสินชัยไหทองคำครับ ดีใจด้วยกับ ศิลปินที่ได้รับรางวัลคมชัดลึกของพวกเรานะครับ
ผมสวัสดีครับผมนักสุรศักดิ์ข้าวสารเลยครับผมเจ้าของงานเพลงธรรมดาแต่ว่าพิเศษครับ
ไหนแฟนคลับขอเสียงหน่อย
ขอกำลังใจแล้วก็ไปร่วมลุ้นด้วยกันครับกับนัทสุรศักดิ์ครับ
ค่ะ พี่
สวัสดีครับ สวยงามมากนะเดี๋ยวโพสสวยๆเลยฮะ พี่แก้วฟ้าสหเพชรครับ สวยงาม เหมือนเดิมฮะ
ค่ะ
เรียนเชิญเลยครับผมขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ตามมาติดๆกับน้องยานิท็อปไลน์นี่สวยงามมากๆฮะ เชิญเลยครับ
ขอยินดีต้อนรับคุณอาธิดาไทยค่ะ
สวัสดีครั
ค่ะ
บนี่ ก็ศิลปินของเราทุกท่านก็จะมาร่วมเดินพรมแดงเพื่อเข้าสู่งานประกาศผลรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดวันนี้ครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะยังตอนนี้ยังแค่แบบว่ายังไม่ถึงครึ่งแรกด้วยซ้ำค่ะ
โอ้โหวันนี้เราอยู่กันยาวๆฮะ
ยังไม่ถึงครึ่งแรก ค่ะค่ะยินดีต้อนรับอีกท่านค่ะ
พี่หลุยเชียงรำครับ
ค่ะพี่หลุยส์เชียงรำก็เป็นท่านหนึ่งที่เข้าชิงในสาขาของเราเช่นกันค่ะ
ครับตามมาอีกหนึ่งหนุ่มหล่อฮะน้องแพรว
ใช่ค่ะหนุ่มหล่อคนนี้
คุณเจมส์อาทิตย์ครับ
ค่ะ
หล่อไหมหล่อไหมหล่อไหม
ออร่ามาแต่ไกลมองกันหน่อยคือแบบโอ้โห
วอร์มคอวอร์มคอ
วอร์มคอเขาวอร์มกันตลอดเลยนะเสียงดีจะบอกว่าวอร์มคอตลอดเมื่อกี้ที่เดินออกไปนั้นยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของศิลปินที่กำลังจะเดินพรมแดง
ยัง ใช่วันนี้โอ้โหต่อขบวนกันยาวมากๆสุธิดาครับวันนี้มาเป็นคู่เลยนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเชิญได้เลยครับนี่
สวัสดีค่ะ
สวยงามมากๆนะ
นะทักทายกันนะสวยงามมากๆค่ะเดี๋ยวรบกวนเดินทางนี้เลยค่ะตรงกลางเลยนะคะค่ะ
เรียนเชิญที่กองใหญ่ได้เลยนะครับ
ค่ะสวยงามทุกท่านจริงๆค่ะชอบธีมสีนี้มากเลยสีน้ำเงิน
สวยๆต่อไปครับตามมาด้วยอาจารย์ไข่มาริโฮน่าและบอเบิล300ครับ โอ้โห
ค่ะ
ไม่มีใครไม่รู้จักอาจารย์
ใช่ค่ะอีกท่านหนึ่งที่ว่าโอ้โห คอมบอร์ดในวงการจริงๆค่ะเดี๋ยวรบกวนอาจารย์ตรงนี้เลยค่ะค่ะ
เชิญเลยครับอาจารย์ครับ นี่เชิญเลยครับตรง
ขอบพระคุณมากครับ
ค่ะ
กลางเลยครับ
สวัสดีครับพี่เพื่อนน้องสวัสดีครับ
เอาขอเสียงให้อาจารย์ดังๆหน่อยเร็
ค่ะสวัสดีค่ะเสียงหล่อ
ว
ขอบพระคุณมากครับ
โอ้เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวทักทายแฟนทางบ้านแล้วก็แฟนตรงนี้หน่อยค่ะ
ต้องขออนุญาตน้องบอเบิ้ลเลยนะครับเชิญบอเบิ้ลดีกว่าครับน้อง
ทุกคนเลยค่ะโอเคค่ะ โอเคค่ะไปแล้ว
ครับก็สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนนะครับสวัสดี วันนี้นะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับแล้วก็วันนี้ได้ อยู่ใกล้ๆชิดกับอาจารย์ไข่อารีน่า ศิลปิน
อืม
ระดับประเทศนะครับวันนี้ตื่นเต้นตื่นเต้นยังตื่นเต้นอยู่เลยครับพี่
ค่ะ หนูก็ตื่นเต้นเหมือนกันค่ะพี่
ครับ
โอเค ค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
ค่ะ
ทุกท่าน วงการลูกทุ่งไทยก็คือซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีที่สุดในแขนงหนึ่งของประเทศไทยที่จะไปทั่วโลกครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมาก
ขอบพระคุณครับ
เรียกว่าทรงคุณค่าทรงพลังจริงๆค่ะก่อนอื่น
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวให้ทั้งสองท่านทักทายแฟนคลับทุกท่านหน่อยค่ะ
และสำหรับนะ
ค่ะอีกคนนึง
ท่านต่อไปครับที่จะมาร่วมเดินพรมแดงครับคุณชาธิสาบุญเยี่ยมครับนายกสโมสรโรตารีนครชัยศรีภาค3330สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เชิญที่ backdrop ได้เลย นะโพสสวยๆนะนี่โอ้โหสวยงามมาก
ค่ะ สวยงามความเป็นลูกทุ่งไทยก้าวสู่สากลนั่นเองจ้า
เป็นไทย สากล ธัญพรจากทีม Miss Landscape ครับ
ค่ะตอนนี้เรามีเราเหล่าบรรดาสาวสวยโอ้โห
สาวงาม สวยมากๆครับนี่
ลอยมาเลยอ่ะ
ร่วมเดินพรมแดงกับเราครับสวัสดีครับเชิญได้เลยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเดินต่อตรงนี้ได้เลยค่ะ
เชิญได้เลยครับเชิญได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเชิญเดินต่อตรงนี้ได้เลยค่ะ สวยมากจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ
สวยมากๆนะเห็นไหมน้องแพรทุกคนมาด้วยผ้าไทยแล้วก็เป็นผ้าไทยประยุกต์ด้วย
หลากหลายรูปแบบจริงๆเนาะอันนี้แอบเห็นเนาะมีความแบบว่ามีความตื่นเต้นตื่นใจถ้าเกิดนึกถึงหลายๆการหลายๆไม่ว่าจะเป็นนักร้องวงการลูกทุ่งหรือว่านักร้องวงการลูกทุ่งหมอลำเองก็ดีเอ่ยเขามีการแบบว่าประยุกต์เสื้อผ้าในรูปแบบออกมา
ครับ ใช่แล้วครับ
อ่ะมาต่อกันดีกว่าค่ะ
ไปกันต่อครับกับท่านต่อไปครับพบกับคุณการการันครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเรียนเชิญได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ เออแบบโอเคค่ะเดี๋ยวรบกวนเดินตรงนั้นเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ต่อไปฮะเขามาเป็นชุดใหญ่เลยฮะนำทีมด้วยพี่หน่อยของเราครับกับบ้านหมอลำไอดอล
นี่ ค่ะ
นี
ใค่รที่เป็นแฟนคลับหมอลำน่าจะคุ้นตาคุณหน้าคุณตากันดีค่ะมายืนตรงกลางกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่หน่อยครับ ขยับไปฮะเอาแล้วฮะ
โอ้
เริ่มมีการเหยียบกันแล้วฮะ
ยังไม่ใช่ถึงขั้นเหยียบเพราะว่ากำลังแบบว่าสลับที่สลับทางให้เก้าอี้
อ๋อสลับที่เมื่อกี้นี้
อะยังไงดีอะยังไงดีอ่ะโอเคข้างหน้าข้างหลังได้ไหมคะ
หนุ่มๆฝั่งนู้นได้เลยครับ
อ่ะคุณฝั่งนี้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ
สวัสดีครับพี่หน่อยครับเป็นยังไงบ้างนะกับบ้านหมอลำไอดอลวันนี้ที่มาร่วมงานคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดของเราฮะ
ผมเฮียหน่อยนะครับเป็นตัวแทนรายการหมอลำไอดอลนะครับทางช่อง Workpoint นะครับแล้วก็เป็นตัวแทนวงหมอลำอีสานกาฬสินธุ์ด้วยนะครับวันนี้พาน้องๆมาร่วมแสดงความยินดีกับรายการ กับคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดครับ
น้องๆแต่ละคนที่มาวันนี้เห็นบอกว่าทุกคนคือดาวดวงใหม่แล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์พลังใหม่ของวงการหมอลำเลย
ใช่เลยครับอันนี้คือเหมือนกับเป็นเรียกนะฮะเป็นทูตวัฒนธรรมทางอีสาน
ทูตวัฒนธรรม
ใช่ครับที่จะเป็นในรายการหมอลำไอดอลครับเราอยากให้คนที่ไม่เคยดูหรือไม่รู้จักหมอลำเนี่ยนะครับได้รู้จักผ่านพวกเขาเหล่านี้เลยครับผม
ค่ะตอนนี้นะคะหมอลำเรียกได้ว่าทางกระทรวงวัฒนธรรมและกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเขากำลัง เขาเรียกอะไรนะกำลังผลักดัน
ครับ
ซอฟต์พาวเวอร์ด้านนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
โอ้ พวกเราทุกคนดีใจมากเพราะว่าสิ่งนี้เราเรียกว่าเราอยากให้มันเกิดขึ้นมานานมากแล้วเพราะว่าซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันคือการที่เข้าไปสู่ใจแล้วหมอลำเนี่ยถ้าทุกคนได้ฟังหรือแม้แต่อาหารอีสานเหมือนกันเลยครับหมอลำหรืออาหารอีสานคือเหมือนกันคือเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้เลยเราเลยรู้สึกว่าเป็นความภาคภูมิใจของพวกเรามากที่มันจะไปถึงขั้นนั้นแล้วก็มีฝันนะครับอยากให้มันเกิด
ค่ะ
festival หมอลำสักที
โอ้
ครับ
ถ้ามี ทั้งหมดนี้ต้องได้ปรากฏตรงนั้นอย่างแน่นอนเลยเฝ้ารอเลยไหมคะ
ครับ ใช่ครับแน่นอนครับ
อื ม
แต่วันนี้อยากจะให้แบบ
ค่ะ
ลองฟังหมอลำสักหน่อยดีไหมครับ
อ่า ได้ไหมอ่ะสั้นๆนิดนึงโอเคค่ะ
ครับผม
อ่าโอเคค่ะสั้นๆนะโอเคค่ะ
นี่ฮะ มากครับน้องก้อยชาลินีและแฟมบุญมา
สวัสดีคะ
โอ้โห่
อืม
สวยเหมือนตุ๊กตาจริงๆนะน้องก้อย
อ่า จริงๆค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวรบกวนตรงนั้นเลยค่ะ
ถ่ายรูปกันต่อได้เลยนะครับเชิญได้เลยครับ
อ่า ค่ะเดี๋ยวรบกวนถ่ายรูปตรงกลางเลยค่ะ แต่ละท่านมีความสวยความหล่อไม่แพ้กันจริงๆนะอ่ะเมื่อกี้
ตามมาด้วยบอยแบนด์นะโอ้
โอ้ โอ้ อ่าแต่ละท่าน
V6 Music ครับ
ค่ะ อืม เดี๋ยวถ่ายรูปตรงนี้นิดนึงค่ะเดี๋ยวมองกล้องนิดนึงค่ะ
ถ่ายรูปกันนิดนึงฮะ ขอบพระคุณครับ
ต้องบอกเลยว่าทั้งสี่ท่านนะคะโห เป็นอีกหนึ่งไฟแรงอีกหนึ่งควันลูกทุ่งรุ่นใหม่ที่จะมาขับเคลื่อนวงการลูกทุ่งตอนนี้เลยค่ะ
โอ้ ใช่แล้วครับ เห็นเด็กๆสมัยนี้แล้วโอ้โหสมัยเราทำอะไรกันอยู่นะน้องแพร
อีกหลายอย่างเลยเนาะอะไร
ไปกันต่อครับกับศิลปินสาวอีกหนึ่งท่านครับน้องลินสุชาวด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ี
เดี๋ยวดูทักทายแฟนคลับหน่อยค่ะโอเคค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องลิน
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวทักทายแฟนคลับทางบ้านตรงนี้เลยค่ะ
สวัสดีทุกคนเลยนะคะลินสุชาวดีนะคะตื่นเต้นมาก
โอ้โหก็ต้อง มีผลงานให้เราได้เห็นมาตลอด
ค่ะ
นอกจากผลงานการร้องเพลงเห็นว่ามีการ ร้องเพลงอะไรนะเพลงประกอบภาพยนตร์เหรอฮะ
ใช่
โอ้ ยังไงบ้าง
เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ cover ค่ะ
ค่ะ
cover ของดิสนีย์นะคะ
แล้วหลังจากนี้
ค่ะ
มีผลงานอะไรให้เราได้ติดตามอีกบ้าง
ก็ยังไงฝากติดตามกันต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะสร้างผลงานดีๆต่อไป
สำหรับงานคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดของเราวันนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้โหตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ได้มาอีกหนึ่งครั้งในปีนี้นะคะแบบแฟนๆแล้วก็ศิลปินคับคั่งมากๆเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ ต้องขอขอบคุณจริงๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณน้องลินสุชาวดีครับตามมาด้วยฮะสามท่านด้วยกันครับน้องขิมเบญญา ฟิลกิติกรและพึ่งหวานทีวีมิวสิกครับนี่มาเป็นเซตกันเลยทีเดียว
เมื่อกี้มากันเป็นเซตกันอีกแล้วนะสามท่านสามสายไวค่ะ
โอ้ สวยหล่อมากๆนะเดี๋ยวถ่ายรูปกันนิดนึงครับ
ความสวยของทั้งสามท่านไม่มีใครแบบว่าแพ้ใครจริงๆค่ะทั้งงานนี้
สวยหล่อสวยสองหล่อหนึ่งสวยสองหล่อหนึ่ง
ขอโทษ ความสวยความหล่อขอโทษค่ะความสวยและความหล่อไม่มีใครแพ้ใครจริงๆค่ะ
ขอบพระคุณครับเชิญครับ
โอเคค่ะ
ไปกันต่อครับกับคุณน้ำอิงมนทิรา
ไปที่เลย ใช่ค่ะ
โหเมื่อกี้สวยหล่อมากๆนะฮะ
ค่ะงานนี้อยากจะบอกว่ารวมวงการลูกทุ่งทั่วฟ้าเมืองไทยเดี๋ยวรบกวนถ่ายรูปตรงนี้หน่อย
สวัสดีครับ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้องรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นไหนก็ตามมาอยู่ตรงนี้
ถูก เรียกได้ว่าทั้งดาวรุ่งและดาวค้างฟ้า
ตอนนี้ถึงครึ่งทางเรียกว่าครึ่งทางได้หรือยังนะเขารู้สึกว่ายังมี
เกือบเกือบ
อีกแค่เกือบเท่านั้นเพราะว่ารู้สึกว่ายังมีอีกหลายศิลปินหลายท่าน
ใช่แล้วครับ
ที่ยังไม่ได้เอ่ยถึงและเรียกได้ว่าเข้าชิงเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
ครับ ไปกันต่อครับกับทีเร็กครับโอ้โห
ใช่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวยกโคนขึ้นมาหน่อยค่ะ
ขยับไปนิดนึงนะ น้องแพรวพี่มอบหน้าที่ให้น้องแพรวเลย
เสียงกรี๊ดได้ว่าถล่มจริงๆค่ะไหนๆแล้วก็ฝากทักทายแฟนคลับบ้านรักเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับพวกเราวงทีเล็กครับ
อยากได้ยินเสียงทั้งสามคนไหมทักทายทั้งสามคนเลยไหมมาอีกคนหนึ่งค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมน็อตทีเล็กครับ สวัสดีครับอยู่ทีเล็กครับผม
ก่อนอื่นทั้งสามท่านได้เข้าชิงค่ะเป็นยังไงบ้างความรู้สึกในการเข้าชิงครั้งนี้ค่ะ
ก็ ตื่นเต้นครับ ตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่
ยังตื่นเต้นอยู่
ขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณ พี่ๆนะครับแฟนคลับทุกคนนะครับแล้วก็แฟนคลับของ เพื่อนผมด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับ
น่ารักทั้งสองบ้านจริงๆอันนี้เรามาให้กำลังใจแล้วก็ให้กำลังใจศิลปินเพื่อนๆด้วย
ใช่ ใช่ครับผม
รู้สึกเป็นยังไงบ้างที่จะเข้าไปอีกไม่กี่วินาทีจะเข้าไปลุ้นรางวัลแล้วในนั้น
ตื่นเต้นครับไม่เคยแต่งตัวอะไรอย่างนี้เลย
เอ้ยหล่อไหมหล่อไหม เขาบอกว่าหล่อเป็นยังไงบ้าง
ก็ขอบคุณมาก
ค่ะสุดท้ายนี้ฝากผลงานหน่อยค่ะทั้งสามท่าน
ครับก็ตอนนี้ก็มีผลงานเพลงนะครับล่าสุดที่ปล่อยออกไปก็เป็นผลงานเพลงมักละเด้อนางน้องนะครับผมตอนนี้ก็กำลัง
ค่ะ ค่ะ
on air อยู่ในทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆนะครับก็ฝากพี่ๆนะครับไป ช่วยฟังผลงานของเรานะครับเผื่อชอบก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยการแชร์ผลงานให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยนะครับ
อันนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วที่การมาร่วมงานคมชัดลึก
ครั้งแรกครับ
ค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะทั้งสามท่านค่ะ
โอ้โหชื่นใจเลยนะทีเล็ก เดี๋ยวต่อไปให้ชมความสวยงามนิดนึงนี
เรามาพักชมความสวยงามที่ไม่แพ้ความสวยงามของศิลปินทุกท่านค่ะเมื่อศิลปินค่ะ
่ เป็นทีมแดนเซอร์ ขอเสียงต้อนรับทีมแดนเซอร์แกรมมี่โกลด์หน่อยครับ
มีศิลปินไปแล้วไม่ธรรมดาแล้ ต้องแดนเซอร์ด้วยค่ะมีโอกาสได้เห็นแบบว่าลีลาลวดลายการเต้นของทุกท่านเลยค่ะ
เราผ่านเชิญเลย
เสียงกรี๊ดนี้ยังคงสนั่นอย่างเช่นเคยค่ะ
ตามมาติดๆกับอีกหนึ่งหนุ่มศิลปินรูปหล่อฮะที่หลายคนคิดถึงแน่นอนครับพี่เอ็มธนวัฒน์ครั
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่เอ็ม
บ โอ้โห
ค่ะ เดี๋ยวรบกวนยืนตรงกลางนิดนึงค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคค่ะก่อนอื่น
สวัสดีครับพี่เอ็ม
ค่ะทักทายแฟนคลับเลยค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับเห็นกรี๊ดกันไปเยอะมากแล้ว
เออ
เราจะมีคนกรี๊ดบ้างไหมอะ
เอาขอเสียงให้พี่เอ็มหน่อยแล้ว
นานๆจะได้ออกงานครับผม
เป็นยังไงบ้างพี่เอ็มกับการมาร่วมงานคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ดวันนี้ครับ
รู้สึกดีใจมากๆนะ แล้วก็เป็นเกียรติมากนะครับที่ได้มาร่วมงาน จริงๆอ่ะไม่ได้มาประมาณ2 ปี ใช่ไม่ได้มาแต่ปีนี้มา
เป็นการกลับมา
ใช่กลับมา
กลับมาเป็นยังไงบ้างบรรยากาศยังคงเหมือนเดิมหรือไม่
ผมว่ามันยิ่งใหญ่กว่าเดิมอ่ะ
เออ
เนาะมันยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะ มันดูแบบว่าด้วยศิลปินมีศิลปินทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่าเก่าเราที่รุ่นเก่าแล้ว
ครับ2 ปีที่หายไปแล้วกลับมาวันนี้เนี่ยลูกทุ่งเติบโตไปมากแค่ไหนครับพี่เอ็ม
แต่ว่า
โอ้โห จะบอกว่ามันก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นลูกทุ่งแบบเดิมหรือลูกทุ่งป๊อปลูกทุ่งอินดี้ขึ้นมา มันก็มีหลากหลายให้เราได้เลือกดูเลือกฟังกันเนาะก็ยังไงฝากเอ็มธนวัฒน์ไปด้วยกันเพราะว่าจะกลับมาทำซิงเกิลใหม่นะ
ค่ะรู้สึกไงบ้างที่ว่าตอนนี้ลูกทุ่งไทยมากมายเลยก้าวสู่สากลและเพลงไทยดังถึงต่างประเทศ
โอ้
ค่ะ
จะบอกว่าเอ็มก็รู้สึกดีมากๆเหมือนเราได้มีศิลปินนะครับได้ไป
อืม
ถ่ายทอดความเป็นไทยแล้วก็การร้องลูกทุ่งจริงๆอ่ะ
อืม
กลัวมันจะหายไปเหมือนกันนะครับการร้องลูกทุ่งแบบลูกทุ่งจ๋าอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
ก็กลัวเหมือนกันแต่ก็ยังดีว่ายังมีศิลปินรุ่นใหม่ๆเนาะยังเอาเพลงลูกทุ่งเก่าๆมาร้องใหม่นะฮะแล้วก็มาทำดนตรีใหม่เพื่อให้มันแบบว่าคนรุ่นใหม่ก็จะได้ฟังกับ
อืม
เนื้อเพลงแบบลูกทุ่งเก่าแต่ว่าดนตรีแบบใหม่นะ
ได้ยินว่านักร้องลูกทุ่งหลายท่านบอกว่าคิดถึงกลิ่นอายลูกทุ่งเก่าๆมากเพราะมันเป็นอะไรที่แบบคงมนต์เสน่ห์มาก
ใช่ครับ
อืม เออ
ก็คืออยากบอกว่าเพลงลูกทุ่งเก่าอ่ะมันทำแล้วมันไม่เบื่อนะ
ค่ะ
ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังได้ฟังอยู่ตลอดนะก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผมขอบคุณพี่เอ็มมากๆครั
นะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
บ